ความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่มีชายอายุ 29 ปีถูกยิงเสียชีวิตหน้าบ้านพักในจังหวัดสุโขทัยค่ะตำรวจก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนสนิทกับผู้เสียชีวิตค่ะแต่ว่าสาเหตุเนี่ยมาจากความแค้นส่วนตัวที่สะสมกันมานานแล้วก็เตรียมที่จะออกหมายจับแล้วด้วยค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวานนี้นะคะขณะที่ชายอายุ 29 ปีขี่รถจักรยานยนต์กลับมาในหมู่บ้านเพชรไผ่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยแล้วหลังจากนั้นก็มีคนร้ายเนี่ยแหละค่ะเข้ามาตามประกบแล้วก็ยิงด้วยปืนพกสั้น 5 นัดซ้อนนะคะเป็นเหตุให้เสียชีวิตอยู่กลางถนนหน้าบ้านเลยค่ะในที่เกิดเหตุตำรวจพบปลอกกระสุนขนาด.380นะคะตกอยู่ 5 ปลอกหัวกระสุนอีก 2 หัวแล้วก็รถจักรยานยนต์อีก 1 คันซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของมือปืนที่ทิ้งเอาไว้หลังก่อเหตุจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและนำไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อหาความเชื่อมโยงทางคดีซึ่งตำรวจสภ.เมืองสุโขทัยมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบผู้ต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์ตามผู้เสียชีวิตมาก่อนที่จะลงมือก่อเหตุและตอนนี้กำลังแกะรอยหาเส้นทางหลบหนีของมือปืนค่ะนอกจากนี้ตำรวจได้สอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตจนทราบตัวมือปืนแล้วนะคะซึ่งเป็นชายอายุ 31 ปีอยู่ห่างจากบ้านผู้เสียชีวิตไปประมาณสัก 200 เมตรเท่านั้นและที่สำคัญคือเป็นเพื่อนรักของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะปมเหตุมาจากความแค้นส่วนตัวซึ่งตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติออกหมายจับค่ะ